ระลึกถึงพระเยซูที่บนกางเขนนะครับฮาเลลูยาระลึกถึงความทุกข์ยากลำบากที่พระองค์นั้นทรงฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาเอาชัยชนะความตายโดยพระบิดาเป็นผู้ทรงโปรดเมตตาฮาเลลูยาและพระองค์เองก็สงวนและรักษาชีวิตของพระองค์อย่างดีเพื่อไม่ให้มีมลทินบาปพระองค์เจ้าข้าและพระองค์ก็ทรงชนะพระองค์เจ้าข้าระลึกถึงพระองค์ว่าเราจะมาเข้าใจเรื่องของชีวิตของคริสเตียนที่แท้จริงนั้นต้องทำอะไรบ้างฮาเลลูยาขอพระเจ้าเมตตาให้พระวจนะของพระโจพระองค์ที่ผ่านมาจากอาจารย์วิรชัยโกแวร์พระเจ้าข้าที่มาถึงพี่น้องในค่ำวันนี้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาอวยพรฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะฮาเลลูยาเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับฮาเลลูยาขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในจิตใจของข้าพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์พระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ขอให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอพระองค์จงเมตตาฮาเลลูยาทรงโปรดเมตตายกความผิดบาปของข้าพระองค์เหมือนกับที่ข้าพระองค์ยกโทษให้กับผู้ที่กระทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นพระองค์เจ้าข้าทรงทรงโปรดประทานอาหารประจำวันคือพระวจนะของพระเจ้าให้ข้าพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูได้ดื่มได้กินอิ่มหนำสำราญวิญญาณจิตพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาฮาเลลูยาทรงปกป้องข้าพระองค์ทั้งหลายฮาเลลูยาไม่ให้เข้าสู่การทดลองพระองค์เจ้าข้าต่อขอให้พ้นจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเยซูเจ้าพระบิดาเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าพระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดเมตตาสัมผัสแตะต้องจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่แสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์พระองค์เจ้าข้าได้มารวมกันพระองค์เจ้าข้าเพื่อที่จะร้องทูลต่อพระองค์พระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสาธุการพระเจ้าพระบิดาที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระบิดาในสวรรค์ฮาเลลูยาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยา อาเมนฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ร้องเพลงก่อนดีกว่า เข้าหาพระเจ้าด้วยเสียงเพลง
ซื้อเพลง เพลงอะไรเราไม่รู้
ผมไม่มีในหนังสือแน่นะครับเพลงผมให้พี่น้องร้องเพลงใหม่
เราเพี้ยนไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวผมสอนให้นะครับไม่ยากเลย อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยา เพราะเรา เป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังของเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวา อันมีชัยของเรา เราจะชูเจ้าด้วยมือขวา อันมีชัยของเรา เราจะชูเจ้าด้วยมือขวา อันมีชัยของเรา อย่ากลัวเลย เอ้า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยา เพราะเราเป็นพระเจ้า ของเจ้า เราจะหนุนกำลังของเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าโดยมือขวา อันมีชัยของเรา เราจะชูเจ้าโดยมือขวา อันมีชัย ของเรา ฮาเลลูยาพี่น้องไม่กลัวใช่ไหมครับ
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา สารธรรมสู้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 อาเมน
ใจนะคะพูดก่อนจะมา
เราบัญชาจารแล้วไม่ใช่หรือ ว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด โปรดอย่าตกใจ และครั่นกลัวเลย พระเจ้าของเจ้าสถิตอยู่โดย พระเจ้าทรงอยู่โดยเสมอ